นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จะมาท่องบทกลอนเรื่องวิชาเหมือนสินค้า
บทร้อยกรองนี้เชื่อว่าเป็นผลงานของบาทหลวงชาวฝรั่งเศส คณะเซนต์คาเบรียล มาสอนหนังสือในโรงเรียนอัสสัมชัญ อยู่ในระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
บทร้อยกรองนี้มีเนื้อหาการเปรียบเทียบ วิชาเหมือนสินค้า เป็นคุณค่า ซึ่งผู้เรียนจะต้องบักบั่นเดินทางไกล โดยเปรียบเทียบอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย และส่วนต่างๆของบุคคลกับเรือสำเภา เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
อ่าหยุดก่อน วิ
วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ตาเป็นนายงานไป อัจฉาใสเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดเล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป กว่าจะได้จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้ค้างการวิชา
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ